ครับ1 2 3
ครับใกล้จะทับแล้วนะครับท่านมองนะครับว่าเครื่องบินนั้นจะทับตัวที
4 5 6
เพราะว่าข้างบนจะมองเห็นชัด
7 8ออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหเป็นก้อนลงมาเลยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่หนึ่งลงมาข้างลงมาแล้วกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามตามมากลุ่มข้างบนทันไหมทันไหมไอตัวล่างทันตัวบนไหมนะไอตัวบนไม่มาเอานักบินโดดกลับไปแล้ว
1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900 1,010 11 1,012 1,013 1,014 1,015 1,016 1,017 1,018 1,019 1,020 1,021 1,022 1,023 1,024 1,025 1,026 1,027 1,028 1,029 1,030 1,031 1,032 1,033
ได้สองคนสามคน สามคนสี่คน สี่คนนะครับสี่คนยังไม่ดึงยังไม่ดึงยังไม่ดึง ยังไม่ดึงโดนมาดึงไม่ดึงคู่นั้นหมุนไปหมุนมาเห็นไหมซ้ายมือติ้ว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  ติ้วติ้วนะครับ ติ้วติ้วติ้วดึงไม่ดึงดึงไม่ดึงดึงละหนึ่งดึงละสองดึงละสามไอตัวล่างดึงละสี่ห้าหกเจ็ด
1,033 คูณเข้าไป 200นะครับออกจากเครื่องบินระยะเท่าไหร่ถึงดึงล่ม
แปดอีกตัวสุดท้ายดึงไหมดึงไหม
มาครบไหมครับครบไหมครับครบไหมครับ
แหม ดึงแล้วครับทั้งหมด9คน
ครบปลอดภัย ถ้าล่มไม่กลางไม่เป็นไรนะครับมีเครื่องอัตโนมัติคอยควบคุมการกระโดดร่มอยู่จะคอยช่วยอีกครั้งหนึ่ง
แม่ นักบินใจไม่ถึงไม่ยอมโดดลงมาด้วย
ตอนนี้วิวัฒนาการไปไกลนะครับถ้าไม่ดึงร่มร่มมันจะกางให้เองนะครับเพราะว่ามีตัวคอมพิวเตอร์ควบคุม
ขณะนี้ล่มทั้ง9 ล่มกลางมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าคอมพิวเตอร์ไม่ดึงร่มให้ก็กลับไปรับร่มใหม่มาโดดได้ นะครับ
ทั้ง9ล่มกำลังจะนำล่มลงสู่สนามนะครับ
ตอนนี้จะลงทวนสวนทางลมเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นักโดดจะอยู่เหนือลมอยู่เหนือทิศทางลมตอนนี้พอจะลงจะ
วิ่งแนบมาแล้ว
มากลับ ตัวตรงที่ด้านหลังแล้วก็จะเข้าสวนทางลมนะครับท่านสังเกตดูธงชาติ
ล่มสีสวยๆนี่จะถึงก่อนนะครับสีสวยๆข้างล่างนี่จะถึงก่อนเดี๋ยวจะวิ่งไปท้ายสนามด้านโน้นนะครับวิ่งไปท้ายสนามด้านทิศใต้นะครับจะไปลงด้านโน้น
นะครับตอนนี้นะ ครับ ครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะบีบนะครับสนามนี้ต้องระดับเซียนนะครับต้องฝีมือถ้าไม่ฝีแล้วนี่หมุนสวรรค์โค้งมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งจูดไปแล้ว วนได้หนึ่งรอบวนโชว์ได้หนึ่งรอบเป็นไงเป็นไงวนโชว์ตั้งหนึ่งรอบมา
นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ท่านดูนะครับจะสวนทางลมเท่านั้น
แล้ว ตั้งหลักแล้วตั้งหลัก
มองด้วยนะครับเวลาลงพื้นมองด้วย
ตั้งหลัก เร็ว
อันตรายมีนะครับ
ไอ้ลมนู้น
ท่านดูนะครับ
วิ่งแขว่งไปแขว่งมา
มองด้วยครับมองนักโดดด้วยนะครับ
ยืนไหมยืนได้ไหมยืนได้ไหม
ถ้าเจอหลบด้วย หลบด้วยหน่อยท่านแรกลงแล้ว
มาแล้วนี่ทั้ง
จะคิด ท่านที่สองมาแล้วครับเชียร์มาแล้วมองนะครับมองนักโดดด้วยนะครับ
ร่ม สวยงามมาก เวียงปุ๊บ
นักโดดนะครับจะลง
ได้ไหม ได้ไหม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 ขาอ่อนไหมขาอ่อนเปล่าไม่อ่อน
สวนทางลมเท่านั้น มองนะครับมาแล้วครับชุดดำชุดดำร่มดำสังเกตว่านักร่มนี้นักโดดร่มนี้จะลงตามลำดับนะครับจะไม่ลงมั่วนะครับเพราะว่าเกณฑ์ปลอดภัยนี่ถือว่าต้องอันดับหนึ่ง
ชุดดำลงมาอีกหนึ่งรอบ นี่เป็นไง มาอีกหนึ่งร่มแล้วมาอีกหนึ่งร่ม นะร่มสีเทากำลังตั้งอยู่ทางด้านทิศใต้
แต่ลงตามลำดับ ว่า
นะร่มสีเทา
ใครอยู่ลำดับ 1 2 3จะไปลงมั่วไม่ได้
กำลังตั้งด้านทิศใต้
นะครับมาแล้วตอนนี้
มาแล้วมาตรงนี้แซงมาก่อนเลย
พวงสวรรค์มาแล้วนี่เร็วนะครับ ถ้าไม่ชำนาญแล้ว
แซงมาก่อนเลย
ลงเต็มที่แล้วครับมาแล
เบ้รกเบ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 รก
ว นะครับ เอาละครับต้องสวนทิศทางลมเท่านั้น ขอบคุณครับ
มาแล้วตัวนี้มาแบบเรื่อยๆมาเรียงเรียง
นะครับ มาแล้วครับนิ่งๆครับ ลมตัวนี้ตัวใหญ่นะครับแล้วนิ่ง
เรื่อยๆมาเรียงเรียง ซ้ายทีขวาที
กินลม นะครับต้องฝีมือนะครับต้องฝีมือตัวนี้
ดึงซ้ายดึงขวา
ไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ บังคับไม่ใช่ง่ายนะครับ
จะไปทางไหนจะไปทางไหนเฮ้ยเอาในสนามเอาในสนามไม่ต้องมา
ร่มนี้เป็นร่มทางทหารนะครับ ชุดทหารโดดนะครับ เป็นร่มทางทหารเมื่อกี้เชิงกีฬาดูนะครับ
เอาในสนามอ้าว โชว์นิดหน่อย
ยากนะครับยากนะครับแต่ดูนะครับ
ว่าแล้วก็เบรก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 
นิ่งนะครับ ตบมือหน่อย
โอ้โหสุดยอด
อันนี้เป็นร่มทางทหารและใส่เครื่องแบบโดดนะ
นิ่มนิ่มมาก
มาอีกแล้วสีม่วง
ครับ การโดดจริงๆนั้นจะมีอาวุธมีเป้
สีม่วงมาอีกแล้ว
มีปืนมียามีกระสุนครบพร้อมรบ
สวยงามมาก สีม่วงแกว่งไปแกว่งมาแกว่งซ้ายอีกทีก็ได้แกว่งขวาอีกทีก็ได้สีม่วง
แต่วันนี้เอาให้พี่น้องได้ชมง่ายๆ มีทั้งกีฬามีทั้งทหาร
สีม่วงสีม่วง
ตอนนี้เชิงกีฬานะครับตัวนี้จะ
สีม่วงเบรกเบรกไว้หน่อยสีม่วง
เร็วมาก
เบรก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 จะเบรกอยู่ไหมน่ะ
ถ้าไม่รู้ใจแล้วก็อันตรายนะครับร่มเชิงกีฬา
ขาอ่อนหรือเปล่าขาอ่อนไหมยืนได้ไหมยืนได้ไหมยืนได้ไหม
ครับตอนนี้สวนทางลมนะครับ ลงปลอดภัยทุกท่านนะครับ
แสดงว่าขายังแข็งพอยังเหลืออีกสามยังเหลืออีกสามนู่นแกืว่งเล่นอยู่นู่น
สวนทางลมสวนทางลม มาแล้วครับ เหล อสามครับเหลือสามลงตามคิวลงตามคิวจะไม่มีการแซงกันเหมือนมอเตอร์ไซค์ซิ่ง
มาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่สีขาวแดง ขาวแดงลงมาแล้ว
มาแล้วครับ
ขาวแดงลงมาแล้ว
ขาวแดง
ตั้งท่าให้ดีตั้งท่าให้ดี
ถ้าตั้งลักษณะนี้ใช้ได้นะครับ
ตั้งท่าให้ดีทำแกว่งแขนแกว่งขาไม่รู้ว่าตะคริวกินหรือเปล่า
ครับ ตอนนี้เบรกล่มแล้วเบรกแล้วตอนนี้เบรกแล้ว เริ่มเบรกแล้วครับเริ่มเบรกแล้ว
มาแล้วอ๋อเริ่มนุนแสงแล้วเริ่มนุนแสง
ครับเริ่มเบรกแล้วนะครับ
แสงแล้วตั้งไว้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 เป็นไงเป็นไง
เริ่มเบรก กะระยะที่จะลงพื้น
ว่าขาจะอ่อนไหมจะยืนได้ไหมจะยืนได้ไหม
ครับ มือสอง คู่ข้างหน้าดึงนะครับดึงให้ทวนลมไว้ทวนลมไว้ดึงให้สุด
ยืนได้ไหม ยืนได้ไหมล้มไหมล้มไหมล้มไหม
เบรกชึบ
ไม่ล้มเห็นไหม
ตามมาด้วยสีสวยสดงดงาม
ตามมาด้วย สวยลูกกวาดสีลูกกวาดลงมาแล้ว
นะครับตอนนี้มือจะนิ่งนะครับซ้ายขวาจับประคองให้นิ่งไว้
สีลูกกวาดลงมาแล้ว ว่าแล้วก็เบรกเจ้า
นี่ก็ดึงลงมาต่ำๆเหมือนเบรกนะครับเบรกนิ่มๆ
ตับ
นะครับดูจังหวะนะครับจังหวะการเบรก
ลงมาแล้ว ตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายตั้งแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้เริ่มทางทหารอีกหนึ่งอย่างเขาเรียกว่าขุนตื้อขุนตื้อนะครับตื้อถ้าเป็นภาษาทหารคือมึนร่มนี้จะมึนนะครับ
ตั้งแล้ว ตั้งแล้วตั้งแล้ว ดูแล้วแหม ทำไมมัน ลอยช้าจริงๆเอาเบรกนิดนึงเบรกไว้เบรกไว้เบรกอยู่ไหมแหมดิสเบรกดิสเบรก ABS
แต่ไม่ต้องห่วงครับ ร่มนี้มันจะต้องมีอาวุธมีกระสุน มีน้ำมียาพร้อมรบ
ABS เบรกเบรกเบรกว่าไงยืนได้ไหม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 
ตอนนี้จะต้องหนักหน่อยครับนิ่งนิ่งนะครับลงนิ่ง ตบมือหน่อยอันนี้ใช้ทางทหารเรานะครับพี่น้องได้ดู
ขอเสียงปรบมือให้กับนักโดดของเราด้วยครับ
ครับต่อไปเลยว่าเครื่องบินจะบินให้กับพี่น้อง